เอ๊ะแอบดูอะไรพี่
แอบดูอะไรคิว ซ่อมบอร์ดอยู่ แม่งตอนนี้แม่งโคตรสนุกเลยว่ะ ได้เครื่องมือใหม่มา แม่งโคตรว้าว ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ แล้วที่สำคัญนี่ นี่ S Pen ทำงานสะดวกมากๆ
แล้วมันคืออะไรพี่
เอาใครหลายคนยังไม่มีตัวนี้ มาใหม่ล่าสุด มันคือ Samsung Galaxy Tab เอส สิบ เอส อี แต่จะบอกให้ว่าคนอย่างพวกอ่ะต้องตัวท็อป ตัวนี้ตัวพัดด้วย หน้าจอใหญ่ สิบสามจุดหนึ่ง นิ้ว แม่งมีหลายฟีเจอร์ที่ทุกคนต้องรู้ เชื่อว่าใครหลายคนนะ ใช้แท็บมาตั้งนานแล้ว แต่หัวเพิ่งว้าวนะครับ นี่เลยของแท้ Galaxy Tab เอส สิบ FE Plus จะบอกให้ว่ามีหลายฟีเจอร์ที่โคตรดี ทุกคนอยากรู้แล้วสิ มา ตัวนี้ผมโคตรชอบเลยที่ทุกคนต้องรู้นะเขาเรียกว่า เอ ไอ Select นะ นี่ S Pen มาแตะตรงนี้นะครับขึ้นมา แตะเลยเลือกเลย เอ ไอ Select เอ ไอ ทำงานแล้วเห็นไหมขอบขอบตรงนี้ ให้เราลากได้เลยครับ ที่เราต้องการนะครับลากเลย พอลากปุ๊บเนี่ยเราได้รูปนะ หรือว่าถ้าถ้าเราจะเอาแต่ข้อความข้างในเนี่ยดูนะกดปุ๊บได้ข้อความด้วย แต่ถ้าสมมุตินะครับเราอ่านไม่ออกเราอยากได้นะครับ แปลทั้งหมดเลย ให้ดูนี่ เราเลือกเลยครับ translate นะครับ นี่ เสร็จปุ๊บเอา S Pen มาจิ้มเลย แปล เห็นไหมโคตรละเอียด ชีวิตง่ายขึ้นอย่างที่สองนะ ฟีเจอร์นี้ก็คือนะการทำงาน สาม หน้าจอพร้อมกันเขาเรียกว่า multitasking นะ ตัวนี้ใช้ ซี พี ยู Exynos นะครับ หนึ่งห้าแปดศูนย์ เพราะฉะนั้นนะการทำงาน สาม หน้าจอพร้อมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวาดรูปนะ เขียนเทคอะไรก็แล้วแต่นะ ดูวิดีโอ research ข้อมูลไปพร้อมๆกันเนี่ย ไม่มีสะดุดเลยสบายมากๆ ฟีเจอร์ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นอย่างที่ สาม นี่เลยเขาเรียกว่าฟีเจอร์ Best Face นั่นเองครับผม เราถ่ายหน้าตัวเองเนี่ยปุ๊บเนี่ยถ่ายหน้าไงก็ได้หลับตาก็ได้อะไรก็ได้ เอ ไอ จะช่วยปรับแต่งให้ดูนี่ Choose Best Face เลือกขึ้นมาเลยครับ มันจะมีหน้าเรานะให้เป็นหน้าปกติเนี่ยหรือจะเป็นหน้าแบบไหนเนี่ยลองดูปุ๊บดูกดเลยปั้งเป็นไงโคตรแจ่มฟีเจอร์ต่อไปนะ อันนี้ก็โดดเด่นมากๆครับผมเขาเรียกว่า Object Eraser นะผมนะ มาดูนะครับ นี่แขนเน่งนะครับ ผมไม่ชอบลายสักนี้นะ ผมจะลบออก กดไปที่ เอ ไอ ครับผมทีหนึ่งนะผมแล้วก็เลือก Object Eraser นะครับ กดเสร็จปุ๊บเนี่ยครับให้เราเลือกเลยครับ เราสามารถลากได้เลย ลากเลยปุ๊บ มันก็จะจับรูปนะผมที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็กดนะครับผมนี่ erase ลบเลย มาดูแขนเน่งโคตรเนียนเป็นไง ผมก็เหล่าฟีเจอร์ไปเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับใครที่ได้ไปเนี่ยผมเชื่อว่านะครับไป adapt ใช้กับชีวิตตัวเองเนี่ยใช้ง่ายขึ้นแน่นอนครับ และรุ่นที่ผมใช้อยู่คือนะครับผม Samsung Galaxy Tab เอส สิบ FE Plus นะผมหน้าจอ สิบสามจุดหนึ่ง นิ้ว แบตเตอรี่เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าสิบ มิลลิแอมป์นะผมนะ แล้วนะสเปคหน้าจอเนี่ยไม่ธรรมดานะ สเปคหน้าจอคือ ไอ พี เอส แอล ซี ดี เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะผม เป็น ทู เค ครับ High Resolution แล้วจะบอกว่าราคาเนี่ย สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สามารถพกพาได้ครับผม แต่ว่าใครอยากจะได้ราคาที่ย่อมเยาวกว่านั้น และพกพาง่ายกว่านี้นะผมนะ ก็คือนี่เลยครับผม Samsung Galaxy Tab เอส สิบ FE นะผมนะ ตัวนี้หน้าจอนะครับ สิบจุดเก้า นิ้วนะครับ แล้วราคาย่อมเยาวมากๆที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สเปคทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเลยนะผม เฮ้ยทุกคนจะบอกอีกเรื่องนึงที่โคตรโชคดีนะ ใครก็ตามนะที่จองเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสาม เมษายนเนี่ยจองแค่ ห้าร้อย บาท รู้ป่ะได้อะไร ได้ S Pen ฟรี คีย์บอร์ดฟรี แล้วแถมได้ที่ชาร์จเนี่ย สี่สิบห้า วัตต์ fast charge เนี่ยฟรี สามอย่างรวมกันเนี่ยหลายพันเลย เพราะฉะนั้นอ่ะใครจะซื้ออ่ะรีบจองเลย ห้าร้อย บาทเอง ชอบไหมชอบกดหัวใจติดตามไป